หืมหืม ที โฟร์ Classic Nightmare
Today, the blue team meets the Harlem Globetrotters.
Crap, we can't do this episode without the real models.
I know, I know, I know.
ที โฟร์ Nightmare ตอนที่สามวันนี้รอแล้วนะทำภารกิจโดยทีมฟ้าดูให้สนุกนะครับเอ้ยมานี่เลยเอ้ยมึงเป็นไหนในไซเฟส มันเสือกมากหรอวะ วันวันสวัสดีเช้าอันความสดใสและอากาศที่ร้อนเด็บนะ วันนี้เราต้องเจอประสบปัญหาเรื่องประเทศไทยเราร้อนหนักจนถึงเกือบจนกว่า สี่สิบ องศา แต่ปัจจุบันนี้น่าจะประมาณ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะ นั้นเราก็มาแต่ถ้าเราไปกินเบียร์หรือกินเครื่องดื่มอะไรเย็นเดี๋ยวด้านนอกมันก็จะเย็นหรืออุ่นแล้วก็ร้อนในทันทีงั้นเราก็เจอปัญหาที่ไม่ค่อยที่ไม่ที่เจอบ่อยในประเทศไทยอะนะ แต่ว่าเราอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็เจอไม่ค่อยจะบ่อยหรอกนะ เราเนี่ยต้องอยู่ในห้องอย่างเดียว บอกไปขอโทษนะสูโอ้ยมันอาบน้ำเสร็จยังวะปวดจะปวดปวดขี้แน่เฮ้ยไพโรจน์ฉันไปซื้อหมวกใหม่มาน่ะชื่อคือม้าไม่อยู่ในคอนออกมาดิเลยควาอืมแต่จิ้ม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 อืมจิ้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 มอืมข้อดีเว้ยโอ้ฝึกน้องเข้าพวกไปเร็วโอ้ให้ตายสิอ่าหืมหืมหืม ไอศครีมไอศครีมไอศครีม แล้วเข้า ว่าไงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้หนูเดี๋ยวฉันมาแล้ว ใช่ฉันเองแฟนซิส เอาไอศครีมให้พวก น่ากิน ออกไปเลยไอ้หนูมึงทำเฮี้ยอะไรของมึงเนี่ยแฟซิส เอาชิบหายแล้วไปละ มึงมานี่เลยมึงหยุดก่อนไอ้แฟซิส เชี่ย ยี่ห้อแดกสิวะไอ้สัตว์เออ เชี่ยก็เดิม เราต้องไปอยู่นี่ ไม่ งั้นฉันต้องเจอปัญหาแน่ๆสินะ วันนี้ร้อนแล้วนะ แกต้องทำภารกิจให้ประเทศอเมริกากับไทย เออจิ้ม จิ้ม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  จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้ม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 มาละ เฮ้ยังไม่แพ้แล้ว แต่นี่ไงล่ะ เสร็จดีละ อันฉันสั่งแบบนั้นแหละฉันไฟมาอยู่ด้วยด้วย ไม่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 เดี๋ยวมาเหตุการณ์ใน อี พี แรก อร่อย ไม่เอาดีกว่าพวก โอ้ เราไม่มีน้ำร้อนอยู่เลย ไม่มีน้ำเย็นเหรอไม่มีน้ำเย็นเหรอ ซุป มีน้ำเย็น ว้า โอ้วันนี้โคตรร้อนเลยสัตว์ เออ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  เชี่ยอ้า อ๋อ เร็วเข้าเร็วเข้านี่วันนี้ยิ่งร้อนอยู่เร็วเข้าเร็วเข้า โอเค โอ้ โอ้ไม่ได้ช่วยเฮียเลยเลย ปาติโถ พัดลมนี่คือเพลงเท หืม
Come on, come
เอาหน้าไม่เอาหน้ามันร้อนอยู่เลย
Nice Mumbles.
ดีครับได้ดีนี่ อันนั้น อะไรเนี่ย อืม อะไร มีอะไร เออจะไม่เอาหรอกนะ อืม อืม วันนี้แกต้องสร้างตรงนี่แหละ สร้างนานนะ อืม โอ้โหบริเวณนี้
Heck no.
ฉันว่าไม่ อืม มึงตายแน่ ตายแน่มึงทำอ้าม วันนี้เรายิ่งร้อนอยู่เลย โอเค โอ้ โอ้โหวันนี้ยิ่งร้อนอยู่ฮ่า ฮ่า วันนี้ย่างบาร์บีคิวกับหน้าร้อนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม โอ้โอ้ยตายสิตีสิอ่ะเอออย่างนี้แหละ พังแม่ง มึงละลายไปแล้วพวก อืมทาคิดกันเดี๋ยวก็ดีกันเลย <laughs> ทาคิด ไม่ อันนี้สูงไม่พอ ได้แบบนั้นแหละ เฮ้ย หัวอะไรนะพูด โอ้ย ไม่ไม่ได้ อืม หืม เอาชิบหายละ ฮ่าฮ่าตบมือหน่อย มึงขำมึงกันทำไม จะไม่เกี่ยวอะไรพี่ ช่วยด้วย โอ้ เบิงเบิงเบิง เอ้ย อืมพอได้ได้อยู่ ฮะ จะไม่พอแล้วโว้ย <laughs> วันนี้ยิ่งร้อน แล้วโหเด็กน้อย โยเข้าเจ้าสูเรียกไปบุกเลย อืม หยุดก่อน โอ้ สเกลอะไรของมึงเนี่ย อืมอะไรเนี่ย อืม เออ ห้ามเข้านะจ๊ะทีนี้ทีนี้เวทจ้า กูไม่สนถึงแม้จะ มีป้ายแค่นี้ก็ทำฉันอะไรไม่ได้ รู้สิแค่นี้จะ โอ้ <laughs> ว่าไง <laughs> เอาไหม เออ โอ้ นี่วันนี้ยิ่งร้อนอยู่นะเนี่ย อืม หืม เชื่อฉันสิอู้ ได้เลยเอาละทุกคนเราบูทีมบูเรามันเป็นสังครั้งแรกที่เราต้องไปเพื่อเอาน้ำแล้วก็ไปเพื่อดัก นี่ย หืม เดี๋ยวเราชีเก็บเลยกับเรา เราส่งเราจะเราเลยสิเราเดือด อ๋อ เราโดนขวดสู้วันนี้สิเราเดือดเดือดเนี่ยเดือดเดือดสุด อืม เดือดเดือดสุด อืม โอ้ดูน่า ได้เลยบ้านเกิดฉันน่าจะดีหนาวดีแน่นอนได้ อ่ะ ประเทศรัสเซียจงเจริญ ข้าอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่มีเฮฟวี่เราก็ทำอะไรไม่ได้ อืม บุกมาเลย อืม อืม ไปทำฟังเซนจี้เยอะแน่ <laughs> มันมีเป็นหาพวก เดอะ หืมอะไรเนี่ยก็เสียอะไรกับห้องฉัน เออเอิมเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันห้องสปายนี่ เดี๋ยวก่อนนะ มาทำอะไรห้องกูเนี่ย โทษทีคุณสุภาพบุรุษผมขอโทษนะครับ <laughs> บาดเย้ หนักกด <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ว้า อ้าช่วยด้วย อืม โอ้ยนี่แกเอาคืนเก่งจัง อย่าช้า อืม อื ม <laughs> แบบเนี้ยสบาย หืม เดี๋ยวโม ห้องลับ นี่ในหีบของเดียวโมมันมีอะไรเนี่ย พอแล้วนะท่านทุกทหารวันนี้เราต้องร้อนตายแน่ เออ อะไรวะเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้วขอยระเบิดควาย โอ้ยระเบิด แบบนี้ก็ระเบิดเกมเหมือนกันนะเนี่ย นี่แกมาไม่มีเวลาเล่นกับแกหรอกนะ ขอโทษทีพวก โอ้มันน่ากลัวตรงไหนมันเนี่ยโคตรเนียนเลยจ้ะ เออนี่ไม่ใช่ทหารนี่ไม่ใช่ฉลามปลอมนะพวก ย่า ย่าฉลาม อ๋อชิบหายละ อืม ตัวตัวเตี้ยกว่าฉันนะเนี่ยต้องฝาแฝดฉันเปล่าเนี่ย อืม แล้วสับให้มันเสร็จที่ หมดกระสุนไปเลย จะร้อนจะตายห่าอยู่แล้ว โอ้ยไฟไหม้ งั้นฉันเกลียดวัน อากาศร้อนโคตรเลยเพราะมึง <laughs> มีแผนแล้ว เอาแล้วนะ อู้อาจจะเป็นของดีนะเนี่ย <laughs> ตัวละครมันนี่มีของดีเว้ย ด้านไหนคืออะไรเนี่ย โอ้ แย่นะเนี่ยเออไม่ดูดีกว่า แย่นะเนี่ย รอจังหวะ จะ หืม โอ้แกลืมเปิดช่องระบายอากาศ อ๋อเจ้าขอโทษนี่พวก
I'm running hotter than hell in the basement.
เอาละกูจะ เอ้ยยังคืนมานี่ อืม ข้าวแป้ง เหลือแค่ปูนซีเมนต์เนี่ย หืม หืม ปูนซีเมนต์จะแมนพอ เทให้หมดเลย หืม อุ๊ปส์ น่าชิบหายแล้วกู โอ้ ยา เยอะเออ เออ งด อืม อืม <laughs> น่าดิ ฮะ วันนี้ฉันทำภารกิจได้ดีมาก อ่ะ อ่าฮะเออ โอ้ยหนักเว้ย ให้ตายสิฉันเบื่อโลกดู จริงๆอืม
The fuck?
อะไรเนี่ย
It's perfect.
มัน perfect หืมเอออ๋ออืมอหยังอหยังวะเนี่ยเราก็มี teleporter อยู่นี่เราไปทำอะไรล่ะ ดีเลยแล้วเข้าแล้วเข้า
Stars and Stripes
ถึงแกกับกางเกงในประเทศรัสเซีย <laughs> แล้วขอดูสูฮะฮ่าฮ่ามีไม้สแตงงั้นเหรอโอ้สุดเจอนี่อ๋อชิบหายละ
The heavy
ไอ้เฮฟวี่มันคือ spy
Let's get 'em.
ไปจัดการมาเลยหืม
Oh, yeah.
โอ้สงสัยแกจะกลัวละสิสินะแล้วมาเจอกับพวกเราสิ
Oh, yeah.
โอ้ใช่มันก็มันคือชีวิตของฉันนี่งั้นแกต้องแพ้แล้วก็ไปสู้กับแม่แกซะอย่าชวนนะสิอย่าชวนอย่าชวนอย่าชวนนะสินะชวนนะสิเด้อไปได้สูว้าระวังนะสูเออเชี่ยอืมใครก็ได้ช่วยฉันทีอืม
I need some
ฉันต้องการคนมาช่วยเลย ถ้าว่าแกจะเยอะก็บอกฉันสิ หืม อะไรเนี่ย